สวัสดีครับพี่น้องปองปกพี่น้องปองไปมือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเป็นลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิมภารกิจด่วนนะครับมือนี้มาอย่างอีกเนาะพอผู้ใหญ่บ้านให้มาภารกิจด่วนมากนะครับ เขามากูซุมยางไว้เลยนะครับวันนี้มาครับ ลุงตู่มีนะนายกตู่
สวัสดีสวัสดีร้านครับพี่น้อง
แต่เช้าแล้วลุงตู่
ยังไม่ได้พักได้ผ่อนนะครับ
แต่ในพักด้วยเอามือแรกจังกันพันไข่
ครับผม
มือแรกจังฮิปฮอปด้วย
จังว่ากันเนาะ
จังมากันมือแรกวันนี้มีภารกิจนะครับ
ทำตามหน้าที่ครับมีหน้าที่ไผเฮ็ดไปหน้าที่ไผหน้าที่มัน
แมนครับนี่นี่
มื่อนี้จะมาหาตำรวจได้ไหมเนี่ยครับ
วันนี้สิเขามาโกสม
มาหาตำรวจ
เขามาห้วยเขามาใส่เสียงตี
หมดแล้ว
โอ้
ถ้าจะออกมามอบตัวได้มั้ย
ปาหมอหมอบโจโอ้ยาถั่ว
เฮ็ดความผิดอย่างมาจะออก
<laughs> เออเฮงมาถือกันกับบันสีกากีอยู่
วาย
เฮ้
มื่อนี้สิพามามอบตัวได้จะออกเฮ็ดหน้าผิดห้ยัง
โอ ครับวันนี้พามามอบตัว
ให้เดาด้วยพี่น้องให้เดาด้วยว่ามาหยังเอามาตำรวจแต่โปรดติดตามเรื่องว่าพระเจ้าสิมาหยัง
ครับ มา ตำรวจครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในโกสุมโอ้แต่แปลกดิเส้นนี้บ่ค่อยมีรถแต่เขามาโกสุมนี่แม่นรถหลายรถ
มันแล่นซ่าหรือคนมันหลายมันแล่นเร็วก็ได้
โอ้นี่พี่น้องนะครับ
อยู่นอกเมืองมันแล่นเร็วได้
โอ้
เขามาหนีมันก็ต้องแล่นซ่าๆ
เออเออเออ
มันก็เลยรถมันก็เลยชะลอตัวมันเลยซ่า
รถก็เลยสลอ นี่ครับวันนี้เขามาโกสุมวันที่สิบแปดก็สิได้มาล่ำเลาะนี่แหละครับ
บ้า
แม่นครับ
ว่าแม่รอนี่รอพุ่นเด็กปู้
ร้อนบึงกุย
ครับบึ้งกุยนะครับ
บึงกุยพี่น้อง
อยู่ไสล่ะสถานีตำรวจ
เอา
ฮอดแล้ว
นึกว่าบ่เคยมาเด้อ
หืม
นอนเลาะนี่แหละ
ปัจจุบันเราเลยอัน
โอ
อำเภอมาจะน้อยแม่น้
นี่แม่นบ่
ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
นี่พี่น้องนี่เอามาเห็นหยังก่อนเนาะ
ชุดสืบสวน
ได้มาส่งโรงพักด่วน
งานสืบสวนบ่จะว่า
น้ำสืบสวนนะครับ พี่น้องให้ลุงตู่ไปเคลียร์
เขาให้เขาให้ทายอยู่สถานีตำรวจเขาให้ทายอยู่บ่นะ
ให้ท้ายว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังว่าแต่ห้ามถ่ายในห้องเขา
ทายได้บ่ ทายได้อยู่ นะ
ว่าแต่ห้ามถ่ายในห้อง
งานบ่
แม่นทางนี้ถ่ายได้
ใช่ล่ะติดต่อผู้ใดล่ะครับ
เอาติดต่อผู้ต่อกองอำนวยการ
ว่าทางใช่ล่ะปะ
กองอำนวยการอยู่ข้างหน้าพี่น้องอ่ะ
หาเบิ่งว่าเขาเป็นอะไรกันกัน
ตามไปเบิ้งนะครับ พี่น้อง
โอ้
วันนี้เรามาทำภารกิจนะครับภารกิจเร่งด่วนเลยนะครับที่สภ.โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่อ่ะติดตามไปเบิ้งกันครับ
ได้ละเจ้า
ตอนนี้ลุงตู่ท่านได้ลงมาอยู่ครับพี่น้องนะครับตอนนี้ลุงตู่ยังไม่ลงมาเลยนะครับพี่น้องอยู่สภ.โกสุมพิสัยนะครับรอติดตามว่าเฮาสิมาอีหยังกันนะครับ พี่น้องตอนนี้ลุงตู่ท่านได้ลงมาอยู่นะครับมาเบิ่งว่าเกิดอีหยังขึ้นนะครับ พี่น้องฟังเด้โอ้อะไรก็ครับพี่น้องโอ้ลุงตู่ด่วนเลยนะครับ อ่ะมาลุ้นกันครับว่าเป็นอีหยังครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง
เอา สรุปแล้วเขามาเอาอย่างครับ
สรุปเราเข้ามาเอายัง
ก็มาทายตอนนั้นเอาขึ้นไป
โอ้ยมัน นี่ครับ
โอ้โห ญาติตำรวจแย่งมาแล้ว
<laughs> ผล ผลสรุปนะครับเข้ามาเอา
จ้า
นะครับ
จ้าออกญาติตำรวจแห้งไปก็ไว้ท้าย
บอแมนยันลิขสิทธิ์เพิ่น
ผมว่าลิขสิทธิ์เพิ่น
นะครับ นี่ครับพี่น้อง
ป่านนี้เขาก็สิไปเอาป้ายต่อได้ป่ะครับ
โอ้ไปใส่
ป้ายอยู่ร้านป้ายที่เขาเคยไปเอานะ
โอ้ไปเสียงสอน
บ่แม่นแสงสว่างครับ ป้ายวันที่สิบแปดที่เขาสิไปรับนะ
โอ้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 ครับ
เขาสิโปรโมทป้ายเอาเพราะเพื่อมีคนมาเบิ่งกันนะครับ
โอ้ ครับ นี่พี่น้อง นี่ ผลสุดท้ายเรามาอะไรนี่เฉลยแล้วนะครับพี่น้องจึง
จักอันมาดิทั้งหมดอ่ะกล้วยกล้วยจักอัน
ฮะ สิบสิบ
นับไปอยู่อ่ะ
นับอยู่
โอเคอย่าว่าไปเอาไปส่งเขาบ่ครบงานเขาเลย
นี่ครับพี่น้อง โอ้ ไม่มึงผู้ใดกล้าเอาของดวงนะ นี่ครับสรุปว่า เข้ามาเอานี่นะครับพี่น้องครับไม่ได้ท้ายตอนเอาขึ้นรถเดี๋ยวพี่น้องเบิ้ง นะครับ
นี่ยังล่ะมาเอายัง
มาเอาอันย้อน
เนี่ยอะไร
จราจร
นี่ยังเนี่ยจราจร
ป้ายไฟครับป้ายไฟ
ไฟไฟอย่างจราจร
หยุดตรวจให้รถขี่สล้อเวลาหน้างานนะครับพี่น้องรถจะได้บ่
โอ อ่า หยุดตรวจหยุดตรวจ
ขี่แห้งนะครับเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์นะครับพี่น้องตั้งกวยไว้เขาก็จะนึกว่าโอ้ยแม่นดานหรือแม่นเอียงเขาก็สลอรถเขาประกาศขี่ไว้ตัว
อ่าอันนี้
เหตุให้ตื่น
อันนี้เห็นหยุดตรวจไฟยิบยับย่านแล้วเนาะ
แม่น ย่านคือจังเขาก็ขี่ไปย่านโอ้ สลอสลอรถ
บางคนเห็นความผิดร้อนมันได้ย่านเนี่ยแบบนี้คนร้อนเลย
โอ้อันนั้นมันทุ่มมัน ร้อนยา
ว่าเห็นแวบๆหน่อย
เออ
ว่าอย่าง
ขี่กลับโค้งกลับก็มี
โอ้ยพวกเขาทันที
ครับนี่ เพราะว่ามือแรงเขาเป็นงานพี่น้องเขาก็ต้องมาเอา นะครับ
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
เพื่อความปลอดภัยนะครับบ่อยขี่รถสัญจรไปมาไว้นะครับ
อ๋อ
นี่พี่น้อง
เชิญชวนนะยังเชิญชวนนะยังมาแรง
ชวนชวนพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอยู่ทางไกลก็มาได้นะครับ
ทางไกลก็มาได้ครับนี่
แสดงว่าบ้านแพงนี่ผู้เฒ่ามาแก่เครื่องบ้านบุระเบิ้งอยู่นี่ ตอนไปเกียกเสีย หาเสียงแล้ว ให้การตอบรับดีนะครับพี่น้อง
เมื่อไรล่ะ
โดยเฉพาะหมู่สิบสี่
อืม
นี่มาเอากล้วย นะครับ วันที่สิบแปดเขาก็สิมาได้มาเล่นอยู่นี่แหละครับพี่น้องอยู่แถว บุงกุยเอ้าไปบุงกุยเจ้
อืม เอาเวลา
โอ้ โอ้มาเอาป้าย นะครับพี่น้องมันนี่ก็มาเอาป้ายอีกนะครับร้านป้าย นะครับแสดงว่าภารกิจมือนี้เขามาเอา เทิงป้ายเทิงอันนี้ครับนี่อยู่ ที่ร้านป้ายนะครับพี่น้อง นี่ นะครับ โอ้ร้านนี้เคยมา ดูอยู่
จับแน่
มาเอาดูอยู่
มันจะปิดร้านได้ไหม
ปิดตัวหาโมงเลย
เอาเราไปถามนะจ๊อบ
ถามมา
ไปแล้วหรือเปล่าไป
ป้ายของเอียงเลย
เอากับป้ายเพชรลำเพิด
โอ้ นี่ครับพี่น้อง ภารกิจนี้เขาก็มาเอานี่แหละ นะครับ จุดตรวจนะครับนี่ จุดตรวจนะครับพี่น้องครับ นี่ภารกิจของเสี่ยอ๊อก กับลุงตู่ต่อไปก็จะมาเอาไป นะครับนี่ครับ มาเอานี่ไปอีกนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นลานป้ายนะครับพี่น้องภารกิจของเฮา นะครับ โอ้ เอาเนี่ย ไปอย่างที่ฉันแท้
รอ
โอ้
ว่า อยู่โกสูงอยู่โกสูง
นี่ครับพี่น้อง <laughs> ภารกิจวันนี้มากับลุงตู่ นะครับมาเอาป้าย
กำลังกำลังสิประมาณสักสามสิบนาทีนะเข้าไปฮอด เห็นไหม เออไปอยู่จะได้ยัง
อุ้ย
เทียน เทียนยัง
อ่ะ
เทียนภาษา
คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อนะครับที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินมา
โอ้สิได้อยากได้บ่ไปอยู่โกสุมนี่ดิ
นะครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่กดติดตาม ช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินมานะครับ
แล้วก็โอนเงินมาเลยซื้อให้อยู่พี่นะ
พี่น้องครับ
โกสุมไปแล้ว
คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็มาทำภารกิจกับลุงตู่นะครับมาเอาป้ายไฟแล้วก็เอาป้าย
อ่าโอเคโอเค
ที่เพิ่นสั่งมาแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เสี่ยอ๊อกขอขอขอบคุณครับพี่น้องเด้อสำหรับกดติดตามกด ซับสไครบ์นะครับ ก็ขอขอบคุณเพิ่นนะครับที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งช่องเสี่ยอ๊อกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับให้กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินพร้อมนะครับ นี่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอขอบขอบคุณครับ